เอออสอีกแล้วนะครับวันนี้เริ่มก่อนครับผมเจอเจ้าของร้าน
มีไฟไผ่ก็ได้เนี่ย
Descendant
ใช้คู่เลยใช้คู่มันเข้าเดินจั่ว
บริออสเมตาเอ่อย่อ
เจ้าของร้านอย่าโลภอีกนะครับ
ยกยกนอร์มอลใช่ไหม ใช่ใช่
เจ้าของร้านต้องชนะแล้วรอบนี้ ชนะทางแล้ว
จัวผ่านไป
จะไรตัวเราตีไปใช้ละ
ไอ้เหี้ยนี่เลย
ไม่มีแล้วเลย
เปิด
มีอยู่นี่หว่า
ควิกชิวก่อนนะครับ
เอ้ยอีเลเซอร์
เดี๋ยวนะเมื่อกี้จั่วยังวะยังใช่ไหม
รอเล่นรอเล่น ทิ้งแหวนทิ้งแหวน
เฮ้ยเพลมูน
สกิลคนหนึ่ง
ยังไม่ผ่านเหรอ
เจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าไล่จั่ว
ฮะของก๊อฟ
ไอ้เหี้ยมันเจ็ด
แล้วก็
นี่เคมูลจากคิวชูคนละเคมูลกัน
เปิดห้า หาอีเรเซอร์
ไอ้เหี้ยปักมือลั่น
ไม่น่าเลย
เอ้ย
จากคิวชู
ไม่น่าเลย
นี่คุณมือไม้อ่อนแรงนะ
มัน
เอ้ย
จริงมือไม้อ่อนแรงมากตรงนี้
มันมันทิ้งมันทิ้งไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ทิ้งทิ้งทิ้งตัวนี้ทิ้ง
เล่นเกมต่อสู้มากไปเมื่อกี้
ตัดโหดเกินพี่บูตัดมังกรหลุดทุกตาเลย
คิดดูก่อน
เฮ้ยทำไม
เปิดห้า
เอาตัวนี้ขึ้น
เดี๋ยวแล้ว
แล้วก็ทิ้งทิ้งทิ้งนก
ไม่มีมังกรแล้วมันจะเล่นยังไง
สับกองไหม
พี่มีอะไรมากเปลี่ยนห้าใบพอ
สับ นำขึ้นมือ
เริ่ม
ผมเปลี่ยนไปแล้ว
สับกองการ์ด
อ่าพวกเกเกกาเกิน
เดี๋ยวก็โชว์ได้ชิวๆผมว่าอย่างนั้น
ใช่ดีว่า
ใช่ตัวบอ
ผมขอเริ่มก่อนเลยแล้วกันนะ
พี่เริ่มก่อน
เฮ้ย
ไม่กาด
เชิญ
โอเคแรง
ครี
เอ้ย เลิกแจกคีต้นเกมดิ
เดี๋ยวแล้วมันไม่ต้องบูใช่ไหม
เออกูเริ่มหลังเลยไหม
ก็เดินสวย
ที่หนึ่งจวนหนึ่ง
ควิกชิล
สิบห้ายี่ห้าสามห้า
ร้อยฮับฟูคอ
ห้า
คอ แค่นี้แหละ
ไม่กะ
มา
รอพลัง
สิบสามมิเทค
ไม่น่าลงของเขาพี่กูหรอก
สิบสามค่านี้ไม่มีเทค
ที่มีสกิล
ข้างนี้แค่จบแบทเทิลถ้าตีสี่ครั้งขึ้นไปมันเข้าโซจั่ว
ไม่กล้า
ไม่รู้เลย
แวนตี
บอย
สิบสาม
บาร์ลุก
ใช่ใช่สิบสาม
บอยบอย
ไม่ตัวตัดแถวหน้าไหม
บอย
เดี๋ยวไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีเกียร์สองเลยเหรอ
บอส
อ๋อ คือมันต้องบาสก่อนเลยเหรอ
เอาพี่กูดูเป๋าพี่หน่อย
ใช่
เออ
ว่าเข้า
ตอนมันตี
สี่สาม
เหลือเปล่า
แสดงว่ารอ trigger ก็ไม่ได้ใช่ไหม
บวกสามได้
จะดูว่าเผื่อมันบิน
เมื่ออยู่นี้นี่โจมตีใช่แต่ว่าก็มันลุกได้
คุยคุยอยู่ไม่น่า
อ๋อ
แต่คือสี่ครั้งด้วย
เฮ้ยจังหวะนี้
อ่ะเปิดไฟฉายเลยก็ได้
ไม่น่าหรอก ไม่ต้องเปิดไม่น่า
พลังให้ข้างนี้
ดอพลัง ก็ถึงบอกไงว่า มันต้องให้ต้องตีก่อนเลยต้องทำเลยใช่ไหม
ตีมั่วตีเข้าโซจั่วผ่าน
กูตีข้าวเหรอ
จะตีอยู่แล้วกีตาร์
อ๋อ
ไม่กะ
เพื่อทำ wave
กีตาร์
ไม่กะ
เอาเลย
เพื่อทำว้าเว
ไฟนอนคืน
ว้าวีลงมาบวกห้าพันตัวนี้จำได้เลยเล่นเยอะแล้วฮิตโซบาสจัว
วัดละ ตัวได้หนึ่ง สกิลโซบะ
ดีเลเซอร์เอาลงมาเดี๋ยวนะอ๋อลงมาเปิดห้าด้วยนะ
เปิดเจ็ด เอาไว้หนึ่ง
อืม
สี่ห้า
ใช่เหรอตัวนี้ลงมาเปิดห้า
ใช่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 
เวอร์จังวะ อ๋อ
ห้าเอวิส
ไอมันเทคแวนโอเค
เวน
ฮะมือไม่ไม่ค่อยมีก็ให้บ้างเถอะ
ห้าที่มีสองคริคอล
อุ้ย
แหวน
ทิ้งเลยไหมแบบนี้ไม่เปิดแล้วทิ้งเลย
ไม่เดี๋ยวห้าพันให้
เก่งดีเก่งดี
ไปตรงไปตรงมา
เกินเกินเกิน
โอ้แถวหน้าเป็นเกียร์สามได้บูท
เหี้ยแล้ว กูเนี่ยแย่แล้ว
พอสกิลโซบะสองใบ
เฮ้ยชนะออกคลิปมาดิชนะไปสองตาแล้วเมื่อกี้อ่ะ
เฮ้ย ได้
สองตัวบวกห้าพันตัวนี้บวกห้าพันแล้วก็ตัว
นารุเจ้าของร้านจะได้ชนะแล้ว
รีดเด็กแบบแปลกๆ ครับผมพี่น้อง
แปดสี่ครับ
เปิดห้าอีกหนึ่ง
ดีกว่าเบากว่าหนึ่งพัน
บูทด้วย
เขตสามอีกแล้วทิ้งไปเลย
เท่าไหร่
อ่าสอง
มันลูกเป็นคนละนะ
เสียดายเลยเหรอ
ไม่ต้องเปิดอย่าเปิด
สามไม่บวก
โอ้โหอีเลเซอร์เพย์เว้ย
เขาเรียงกองมาแล้ว
แต่ได้ทิกเดียว
สี่
เรียนก่อนแบบนี้ผิดกฎไหมครับพี่ชินเราบอกน้องๆหน่อย
เอ่ออันนี้สองแปดสามแปดสี่แปดสี่
ไม่มีสกิล
เออจริงๆมันมันเปิดเรียงไม่ได้
แปด ห้าสามหกหนึ่ง
แต่ว่าเล่นกันเองกันได้
หกหมื่นหกหมื่น
แต่สมมติเหมือนกับว่า เราเราเปิดห้าอะไรใช่ไหมเราหยิบกองมาเราจำได้จะสับเราเรียงห้ามเรียง
อ๋อ
แค่เหลือบตาดูก็รู้เลย
เท่าไหร่นะ
หกหมื่นหกหนึ่ง
ว่างั้น
หนึ่งวงยี่สิบสามสี่สาม
จานผมโดนล็อกลูกเขาเขาได้เริ่มก่อนตลอดเลย
ห้ามห้ามโยกหัวสับ
แวนที่จั่ว
เฮ้ยโกงโกงโกงอี
เท่าไหร่
แปดพันบวก
บาสหนึ่งลุกลุกลุก
เก้าเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกห้ายี่สิบสอง
ไปยี่สาม
อ๋อเท่าไหร่บ้าง
อ่าก็หกหนึ่งกับหกหมื่น
ไม่กา ขี้โกรธอ่ะ
หินหินไม่ได้เหรอ
เท่าไหร่นะยี่สิบสาม
สิบแปดเอง
ใช่ยี่สิบสามเอง
แล้วไป
จั่วไป
เอ้ยมีนี่หว่า
โซบาจัวผ่าน
นี่สองได้
มีเลย
แวน
เข้าเทิร์น
เช็คคิวทิกเกอร์
ไอ้เหี้ยคิดได้อีกแล้ว
one draw
พลัง
สิบสาม
ใจเดียว
ไม่มี
ได้เดียวนะ
last card reward
อ่า ก็ตีว่าหกหมื่นกับเจ็ดหมื่นไปเลย
Excel
เฮ้ยเราเป็นตีผมได้เหรอ
คู จั่ว
แนะนำอย่าลงเยอะ
ลุกมาก็ตีแล้วก็
เดี๋ยวโดนบาย
ได้แค่นั้นแหละ
มันจับลูกแถวหน้าว่า
แต่มันต้องลงไง
ไม่ไม่จับทุกตัวที่มีบอร์ด
เข้าใจก็อาจจะมีบ้างแต่อย่าเยอะ
เออถ้าเราโดนซอย
ใช่
ตีแล้ว
ไร
แล้วโดนเคลียร์ได้
สองพันทิ้งมือ
ไม่เยอะหรอก
ก็จบ
หนึ่งคุ้มไหมวะ
ไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่เยอะ ไม่เยอะ
เพราะแต่ผมเคสได้ผมก็จะไม่มีตัวอื่นแทน
สู้ได้ปะ
คือแบบไม่ได้
ไม่ได้
ไม่เยอะ
บายบวกไร
ไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะแต่ลงแถวหลังยังถือว่าได้อยู่
บอลแม่งเลยเก็บ อย่าได้เมจ
เฮ้ยเก็บขยะเข้ากองอีกแล้ว
จริงจริงจริง
เพิ่มหนึ่งพอสาม
เฮ้ยไม่มี skill ซับใช่ไหม
อะไรไม่เห็นสัก
นี่ต้องอันนี้
ไม่น่าเลยเก็บขยะเข้ากองแล้วก็สับ
ฮ่าฮ่า
ก็มันไม่ออกมาอยู่แล้วพี่
สกิลแวน
เฮ้ยคุณแปลผมมีสามคอร์สเลยเหรอ
บิดลบห้าพัน
โซชั่น
เอาไปเถอะผมเป็นเส้นที่ผมปิดอยู่แล้ว
ลบดีกว่า
สกิล
แปด
เลือดไหนตัวเนี่ย
อะไรไปแล้วฮะไม่มี
เลือด
ไอ้นี่คือ trigger ยังมีผลนะ เพราะไม่ใช่ตัววันบอส
ไม่สองหมื่น
สามหมื่นนะครับ
อ๋อโอเคสองคอร์ส
แต่ถ้าเป็นตัวที่เช็คไม่ติดไม่ติด
สามหมื่นแปด
ขี้
trigger นะ
โอ้ย
สกิล
ไม่คุณกาสองหมื่นอย่างเงี้ยหรอก
ไม่อยากเล่นแล้ว
ยัดมือจุ
ผมรู้คุณถือฮีนอยู่ใบหนึ่งอะ
แต่ไม่ฮีทเอ่
งั้น
ออเดอร์
เทพเทพจากหลัง
อ
ชี้ให้ตัวนี้
ได้
ขี้โกง
ไม่ฮีท
สองหมื่น
เอ
สามหมื่นสาม
สามหมื่น
่อ
เดี๋ยวนะสามสามสองห้าโอเค
หนึ่งสองสามสี่แวนต่างตามมันจะเป็นสิบสี่สิบสี่วันสิบเก้าเข้า
อันนี้อันนี้คือเข้าแล้ว
เข้า
เพราะว่าสิบเก้ามัน
ก็ป้องกันแล้วก็ป้องกัน
ชนใช่ไหม
โจมตีสกีคาร์บลัสหนึ่ง
พี่สิบห้า
อ๋อพี่สิบห้า
พัน ยกยก
พี่สิบห้าหรือว่าพี่โดนลบไปห้าก็สี่ใช่ไหม
ไม่กล้า
เออสิบสี่สิบสี่
สิบสี่อ๋อ ยังเข้ายังเข้า
สาม
เอ้ยคุณเปิดคีย์นะ
เปิดเจส
อันนี้อันนี้กา
สามสาม
ไม่แต่ผมจั่วอยู่ดีไง
ยี่สิบเอ็ดยี่มีสกิล
โอเคโอเค
ได้ใบเดียว
ไม่การด
เท่าไหร่วะสิบสี่อันนี้สิบเก้าขอ
บายบายเลย
ดอพลังข้าง
หมื่นเหรอ
สิบเก้า
นี้จั่ว
ได้ skill แล้ว
ขอหมื่น
อยู่นี่พี่
ให้หมื่นห้า
ขอตัว
แวนตียี่สิบบวก
พลัง
ตัดดีนะ
สามร้อย
สิบห้า
ตัดดีนะ
เอ้ย
สามห้าบาท
อ่า ลงจากเกตสี่สาม
บาย
ลุก
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
สามห้าบ่อยเลย
เขาอยู่แม่ง
อ่าสามสี่
สามได้นะ
เขาอยู่ยี่ห้า
ก่อนแถวหน้า
ทำไมสาม
อืม
บวกได้
มันเพิ่งยังเกรดสองนะ
ไม่มันสามได้
ต้องไต่ข้าง
อ๋อสามได้เหรอ
ใช่แต่ว่าขอแค่ว่าถ้ามันโซมีเกรดสาม
เฮ้ยของตัวก็ถือ
แต่ขี้เดียวแต่
มันบวก
เท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ด
ขี้เดียว
ทีเดียว
อะปล่อยปล่อยปล่อย
สามเอ็ดเอง
ไม่กล้า
ที่บันไดนะ
ไม่ไม่หวั่น
ผ่านเทิร์น
สามสาม
โอ้โห
เดินเช็คได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยของแพงของแพง
กูแพ้ละ
ดีป่ะล่ะ
ขี้เออขี้แวนพลัง
เออ
สิบแปดยี่แปดสามแปดสี่
ข้าง
โอ้โห
ขี้พลัง
แปด
จบเทิร์นสองอันนี้เข้าจน
ยี่สองอ่าบอกสองหมื่นเป็นยี่สิบสี่เข้าเปล่า
ไอ้เหี้ยสามสามใบเลย
สองเก้า
สองฮะ
อ๋อ ยังเข้าอีกเหรอ
ทางนี้ยี่สิบสาม
ทิ้งก่อน
ไม่น่ามี
สามสามสี่สามห้าสามหกสาม
จัว
ยี่สิบสี่นี่ขอหมื่นหลาเลยนะ
โอ้โหปล่อยด้วยชนะ
ขอหมื่น
มึงเอาเกียร์สามมามึงไม่ช่วยเหี้ยอะไรหรอกไอ้สัส
อ่าให้
จ่ายเจ็ดเพื่อจัว
ผ่านเทิร์น
ลืม
เอาสี่แปดก่อน
ตาย
ยี่สิบสาม
แซ่จัวฮิวอีกแล้ว
ดูไว้ทำไมถึงไม่ทำไมถึงการหมดตัว
และจวดมาเป็นสามอีกแล้ว คุณเก่งดีคุณเก่งดี
บอกแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเธอหน้าก็มีโซเพิ่มสามใบกว่า
เห็นตัวนี้ไม่อยากคุย
เฮ้ย
อืมกินแพ้ลุงก่อน
จัว
แวน
สามหนึ่งไหม
สามหนึ่ง
สามสาม
เราทำอะไรไม่ดีต่อกันไว้ก็พอพอบ้าง
สามหนึ่ง
ไอ้นี่ฮิตอยู่ เดี๋ยวแล้วทิ้งมือหนึ่งใช่ไหมวะเขาจะบ้า
แวน
ทิ้งเลย
ทิ้งมือหนึ่ง
แน่นอน
ทิ้งเลย
ยี่สิบสามเท่านั้น
อ่าเขาจะบ้าทิ้งมือหนึ่งรีไทายแถวหน้าหน่อยลูก
skill
สองได้
เอ้ยลาบ้ายแถวหน้าหน่อย
ผมใช้ออเดอร์คุกเข่าไม่โดนบาย
เฮ้ยทีมนี้เก่ง
โอเวน
เก่งสุดละ
มือมี
เยอะอยู่
ออเดอร์คุกเข่าอ่ะ
นี่คือถ้าเรา
ออแวน
เดี๋ยวแข่งเดี๋ยวก็ชนะได้แล้ว
เอ้ยแล้วไม่มีพีจีหรอกใช่ไหม
โอ้
อ่ารอบนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีชิลด้วย
แวน
ยูโอเวน
นี่เป็นไงล่ะ
ยังต่อได้อีกเหรอวะ
เชีย
ทำไม่ได้หน่อย
ไอ้ยาไม่จำเป็นต้องใช้โนชิวด้วยซ้ำถ้าเก็บถ้าไม่โลภเกิน
และแน่นอนว่าร้อยล้านออเวนไปแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ ร้อยล้านทำไมไม่เอาเดีย
แค่นี้พอไหมวะ ดูก่อนเผื่อการ รอบหน้าอีกเสียวๆยังไง
ไม่เปลี่ยน
จะทิ้งเพื่อตีเรียตัวเดียวอีกแล้ว
เออผมก็
อ่ะเอาแค่นี้ก่อนพอ แค่นี้ก็เยอะแล้ว
ฮะจบ
เอาแรงมากแวนสี่คิ
เท่าไหร่
มันก็จะเป็นยี่สิบเจ็ดเพราะว่าน้องมีสามตัวใช่ไหมยี่สิบเจ็ด
เพอร์โซนา
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวกกัน
ไหล
ทีมสวี
สามห้า
จั่วก่อน
ป
ใช่
เบายังอ่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่เปล่า
หนึ่งสองสาม
พอแล้วแค่นั้นไอ้เหี้ยสี่คิ
พี่ต้องใช้โซนะ
แล้วมาดิ
เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบเจ็ด
จั่วสี่ห้าหกเจ็ด ไม่ซ้ำเลยหยิบได้หมด
ยี่สิบเจ็ดเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบเจ็ดดิใจเย็น
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
แน่นอนอะไรก็ได้ไปหนึ่ง
คือแวนนั้นยี่สิบเจ็ดบวกบูทแปดมันจะเป็นสาม
คอสองคอสามใบ อันนี้คอในฐานะเกียร์สอง
หยิบใบนี้แล้วก็
ห้าเลย
ก็สามารถก็
เอามือหนึ่งใบกลับเข้ากอง
คอในฐานะเกียร์สอง
จริงเหรอพูดจริงไหม
แล้วก็คอในฐานะเกียร์สาม
จริง
สาม
ไม่มีอะไรแล้ว
ได้หนึ่ง
แล้วก็
อ่ะบอดบอดบอด
บอกบอกบอก
แล้วก็ยังไม่จบยังไม่จบ
ดอ
สามข้าง
ไม่คุ้มเลย
จริงเหรอเดี๋ยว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 เขาเดี๋ยวไม่หาว่าเล่นดีเอ็มอีกเอาแวนเอาแวนแวน
อ๋อสกิลท็อปเด็ก
เออ
ไปครับ
เล่นไดเรกแม็กเซ
แค่นี้พอ
ก็คือเลยเหรอ
ขึ้นเลย
อ่า นี่ก่อน
ไป
อ่า
ยัดมือ
ชนะไปเข้าไปแล้วไม่ออกมา
คือชี
ออกมาไม่ทันออกมาไม่ทัน
ออกมาไม่ทันชนะแล้วเล่นไงก็ไม่ทัน
ออเดอร์
ตายห่าก่อน
ใช่ใช่อันนี้คือชนะชนะทางชนะทาง
ถ้าเล่นโครงรีวอลล้วนนะ